สวัสดีครับอยู่ผมแขกดอย Challenger วันนี้เราก็มีนวัตกรรมใหม่จริงๆมันก็ไม่ใหม่หรอกคือมันก็ใช้วิธีเดียวกันเลยฮะแต่รอบนี้มาเป็นแบบถ้วยฮะใช่ครับหลายๆคนอาจจะเคยชิมไปแล้วนะฮะถ้วยร้อนเนี่ยฮะ hot cup เนี่ยเออจริงๆเขาก็ไม่ได้จ่ายให้ผมมารีวิวหรอกนะฮะแต่ว่าคือก็อย่างที่บอกคือแขกดอยเนี่ยโดนอะไรหลายๆอย่างเนาะทั้งโควิดทั้งนู่นทั้งนั้นทั้งนี่แล้วคือเราไปนัดรวมตัวถ่ายกันไม่ได้เราก็เลยต้องมาทำอะไรพวกนี้เนี่ยฮะ <laughs> มาแกะดูข้างในกันดีกว่าข้างในมีอะไรบ้างไอ้ถ้วยร้อนเนี่ยก็คือตัวเนี้ยผมแนะนำว่ามันเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งนะฮะไปทานไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเขาไม่ให้ตั้งไฟไม่ให้ก่อกองไฟอะไรเงี้ยเหมาะและคือรสชาติก็ถือว่าใช้ได้นะฮะอ่ะแกะทีละอย่างแล้วกันเนาะอันนี้เป็น hot shabu ตัวนี้ hot shabu เขาบอกว่าร้อนเองได้ไม่ต้องต้มไม่ต้องเวฟด้วยมาดูกันดีกว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเปิดมาก็จะเป็นถ้วยดำๆแบบนี้นะฮะไอ้นี่เขาเอาไว้กันร้อนเฉยๆเขาต้องใส่ไว้เดี๋ยวมันร้อนเปิดมาพาม แค่เนี้ย ไม่มีอะไรเลย มี มาม่าโง่ๆข้างในอ่าเห็นไหมอ่านี่นี่นี่มีมาม่าแล้วก็มีสาหร่ายน่าจะเป็นวากาเมะอยู่ข้างในก็มีซองเป็นน้ำชาบูแล้วก็มีช้อนกับส้อมให้เสร็จแล้วข้างล่างนี่พระเอกของเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นถุงร้อน ในเนี้ยมันจะมีถุงให้ความร้อนอยู่คำเตือนก็ตามที่เห็นเลยฮะกล่องนี้มีแค่นี้ เราไปดูอีกกล่องดีกว่ามีอะไรบ้าง jaew hon อ๋อนี่รส jaew hon ก็เหมือนกันครับในนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรเหมือนกันมีซองเครื่องปรุงหนึ่งซองช้อนส้อมนะฮะบะหมี่สำเร็จรูปแล้วก็พระเอกถุงร้อนเหมือนกันโอเคแล้วมันใช้ยังไงล่ะเนี่ย แยกถ้วยด้านในกับด้านนอกออกฉีกถุงฟอยล์ที่หุ้มถุงความร้อนอ๋อ อ่าฉีกอีถุงนี่อ๋อข้างในหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนเป็นถุงหน้าตาเหมือนซองดูดความชื้นอะ ใส่เข้าไปข้างในใส่เข้าไปในนี้ อ่าแกะอันนี้ แกะยังไงวะเนี่ย โอเคแกะได้ละ เย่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 ดูวุ่นวายเนาะ <laughs> แกะอีซองนี้แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ใส่น้ำลงไปในนี้ ไอ้นี่เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้เพราะใส่แล้วเดี๋ยวมันร้อนเลยเพราะฉะนั้นเราใส่ในนี้ก่อน ใส่ในมาม่าก่อนปรุงให้เสร็จก่อนใส่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราก่อน ใส่เข้าไปฮะชอบชอบแค่ไหนใส่แค่นั้นฮะแขกดอยชอบน้ำคุกคิกเสร็จแล้ว อันนี้ผงของ jaew hon แล้วก็ใส่ไป อ๋อกินเหมือนไปกินชาบูน้ำดำเลยอะใช่ใช่กินเดียวกันเลยดิๆใส่เสร็จแล้วทีนี้เขาบอกว่าให้เอาน้ำใส่ในนี้ในถ้วยเนี้ย ประมาณ อ่าไม่เกินขีดนี้เห็นไหมเขาจะมีขีดระดับน้ำอยู่ข้างล่าง ขีดระดับ แล้วก็ใส่น้ำไป ขีดล่าง แล้วก็ปิดฝา นี่ ทุกคน ดู ดูควันมันพุ่ง อันตรายนั่นเนี่ย อย่าให้เด็กๆทำเองที่บ้านนะครับ มันอันตรายนะเนี่ย <laughs> มันร้อนนะครับเนี่ย ร้อนร้อนแล้วด้วยเนี่ย ก็เอานี้น้ำใส่เข้าไปให้ถึงก้นถ้วย ใส่เยอะกว่านั้นหน่อยหนึ่งก็ได้ อืม เต็มพอดี เสร็จแล้วเราก็เอานี้ปิดลงไป มึงรีบไปไหนเนี่ย โอเค ปิดแล้วเราคราวนี้เราก็ต้องรอนะฮะ ระหว่างรอตั้งห้านาทีเนี่ย เรามาทำอะไรกันดีกว่า คืองี้ อ่า เห็นคุณโบรุเขาทำไปแล้วเนาะ คลิปแนะนำวิธีการเล่นของแบบโบรุ แขกดอยก็เลยอยากจะแนะนำบ้าง เอาจริงๆแขกดอยไม่มีอะไรหรอก เดินออกไปให้เขายิงแค่นั้นแหละจบ <laughs> ทุกคนเห็นควันนั้นไหม ว้าว สุดยอดไปเลย <laughs> ดูให้มันเดือดขนาดไหนอ่ะ ควันพุ่งขนาดเนี้ย มันก็สักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ คิดว่าน่าจะครบแล้วล่ะ เรามาเปิดดูกันดีกว่าว่าข้างในมันสุกหรือยัง ว้าว สุกแล้วทุกคน <laughs> มันสุกแล้ว มันสุกแล้ว อ๋อ พอสุกแล้วเสียงมันจะเงียบ เออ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 อ่ะ นี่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  อันนี้ อันนี้ฮอตชาบูมาดูกัน อันนี้ก็สุกแล้ว อ๋อ ยังยังอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยนี้ต้องต้มอีกหน่อย นี่ขนาดปิดไว้มันยังมีควันออกมาอยู่เลยอะดูดิ เอาโอลาโอลา มันสะดวกที่ว่าเออ คุณไม่ต้องไปจุดไฟไม่ต้องแบบก่อไฟไม่มีประกายไฟไม่มีอะไรมีแค่ไอ้น้ำอย่างเดียว คือประมาณสามสิบห้าบาทเนี่ย ได้ อ่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยเล็กๆถ้วยหนึ่ง ถามสำหรับผมถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ มันก็จะสะดวกสำหรับ ท่านที่ไม่สามารถจุดไฟได้แบบไปแคมปิ้งไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วจุดไฟไม่ได้ทางอุทยานเขาไม่ให้จุดไฟ ก่อไฟไม่ได้ แบบนี้ก็สะดวกดี ใส่หมูใส่ผักใส่อะไรก็ได้นะเนี่ยใส่ไปแล้วก็ มันจะอุ่นให้ท่านเนี้ยได้ เออจริงๆหมูก็ไม่ควรนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะสุกอะชิมก่อน ร้อนร้อนร้อน โอเค ชาบูน่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขออีกคำก่อนแล้วกันนะ อืม นั่นแหละคือถามว่ามันคุ้มไหม ไม่ค่อย แต่ถามว่าประโยชน์มันได้ไหมได้ เพราะว่า คือคุณก็แค่รอใส่น้ำมีแค่น้ำอย่างเดียว คุณก็อิ่มได้ อืม โอเค เจ้มจนดี มาดูฮอต black shabu กันดีกว่าแมว black shabu มันก็ไม่มีอะไรครับ ก็เหมือนกันนั่นแหละ จริงๆถ้ามีลูกชิ้นมีพวกปูองปูอัดนี่ใส่เข้าไปเนี่ย ได้เลยนะเนี่ย เหมือนไปนั่งกินชาบูที่ร้านเลย ถ้วยร้อนตลอดเวลา โอ้ย <laughs> ร้อน อืม อ๋อ เรานึกว่ามันเป็นสาหร่าย มันเป็นเห็ดหูหนู ก็นั่นแหละครับ จบไปแล้วนะครับ กับการรีวิวอีถ้วยร้อนสองถ้วย ถ้าท่านใดอยากหาซื้อก็ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะฮะ ไปหาเอาเอง เราไม่โฆษณาพอแล้ว ครับก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Challenger ด้วยนะครับ และเราจะทำคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้ทุกคนรับชมกันนะครับ หลังจบโควิดมีมันกว่านี้แน่นอน บ๊ายบาย